มีลูกค้านะจากที่ผมทำมามีลูกค้าหลายคนทักมาประมาณว่าแบบมีสูตรแล้วช่วยผลิตสินค้าให้หน่อยอันเนี้ย โรงงานเจอเยอะ นะครับ ก็เขาจะพูดว่าเขามีสูตรแล้วและก็อยากให้โรงงานเนี่ยช่วยผลิตสูตรให้เขาหน่อยให้มันสำเร็จตามที่เขาต้องการทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือโอเคบางทีเราจะรู้สูตรเขาเนี่ยเราก็ต้องเซ็นพวกสัญญาความลับนะอ่ะก็เซ็นไปนะครับพอเปิดเผยสูตรให้ดูเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่สูตรมันไม่ใช่สูตรที่แบบใช้ได้ อ่ะทีนี้กลับมาถามว่าสูตรในการทำพวกอาหารเสริมเนี่ยคืออะไร เขาก็คือบางคนเนี่ยไปอ่านฉลากอาหารเสริมที่มันขายกันอยู่ในท้องตลาด แล้วก็บอกว่าอันนั้นอ่ะคือเขารู้สูตรแล้วนะซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงเลยเพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันคือส่วนประกอบสำคัญซึ่ง ในส่วนประกอบสำคัญเนี่ยมันยังมีส่วนประกอบอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าส่วนประกอบไม่สำคัญ ซึ่งไอ้ส่วนประกอบไม่สำคัญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบโคตรจำเป็นอ่ะเพราะบางทีมันเป็นตัวที่ทำให้ อาหารเสริมของเราเนี่ยมีความคงตัวสามารถเก็บในบรรจุภัณฑ์ได้นะครับโดยไม่เสียหายซึ่งถ้าคุณไม่รู้ถึงแบบส่วนประกอบไม่สำคัญเนี่ยมันถึงขั้นว่าเราผลิตสินค้าไม่ได้เลยนะคือมันจะเอ่อเสียไปเลยอ่ะก็มีนะครับเพราะฉะนั้นในอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีสารสำคัญอย่างเดียวมันก็จะต้องมีแบบส่วนประกอบอื่นด้วย ที่เอ่อ เป็นสารไม่สำคัญนะครับ ทีนี้กลายเป็นว่าเอ่อพอเขาไม่รู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการผลิตด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่เขาคิดคือว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถหาคนผลิตได้อะต้นทุนมันจะต่ำลงซึ่งจริงๆแล้วอะไม่เลยนะครับเพราะอะไร ก็เพราะว่า การที่เราทำแบบ อาหารเสริมหนึ่งตัวเนี่ย มันจะ ต้องประกอบด้วยส่วนประกอบเนี่ย ประมาณ สิบชนิดยี่สิบชนิดไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเอ่อ อะไร สารสำคัญวัตถุดิบนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์นะที่ต้องทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีนี้แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาของมันแบบโดยธรรมชาติอยู่แล้วเช่นบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันก็อาจจะมีแบบการรั่วไหลการแตก หรือว่าไม่สามารถเข้ากับเครื่องจักรได้นะอย่างเช่นฟิล์มซองอะไรเงี้ยมันก็ต้องเลือกชนิดที่แบบเข้ากับ เอ่อ เครื่องที่เราผลิตได้แต่พอมันแบบเขาไปหามาเองเนี่ยครับคุณภาพอะไรเงี้ยมันไม่มันไม่ผ่านอ่ะพูดง่ายๆผมเคยเจอนะลูกค้าไปซื้อขวดมาจากไหนสักที่หนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้แหละว่าเขาซื้อมาจากไหนแต่มันแบบใช้ไม่ได้เลยครับคือมันปิดไม่สนิทอ่ะเออ พอมันปิดไม่สนิทปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาเลยคืออะไรคือว่าเวลาคุณส่งขายใช่ไหมเช่นคุณขายออนไลน์เงี้ย มันก็ต้องแบบมีการส่งไปรษณีย์พอขวดมันไม่ดีปุ๊บอะสินค้ามันก็จะแตกทุกคนแล้วเวลาแบบส่งให้ลูกค้าคุณก็จะกลายเป็นเคมเยอะมากนะซึ่งแน่นอนอะพอทำอย่างนี้ปุ๊บคุณไม่ได้กำไรเสียทั้งล็อตนะ จากที่แบบเราคิดว่าเราจะเอ่อ ประหยัดงบได้เนี่ยกลายเป็นแบบแพงไปเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่โอเคด้วยนะพอซื้อของแบบที่มันใช้ไม่ได้ไปไปแบบไปกินอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นว่าเออมันก็ไม่ดีนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขั้นตอนเนี้ย มันเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าแบบทำยากนะ ก็คือว่าไม่ใช่ว่าคุณจะแบบมีสูตรแล้วมีอะไรแล้วแล้วมาลดต้นทุน ส่วนมากโรงงานจะไม่รับหรอก เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้จักคุณโดยตรงอ่ะว่าคุณเป็นใครใช่ไหม เขารับงานไปเขาไม่รู้ว่าวัตถุดิบที่คุณเอามาให้อ่ะมันมีความบริสุทธิ์แค่ไหน มันมีแบบสารปนเปื้อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาผลิตออกไปใช่ไหม ชื่อไอ้คำว่าผลิตโดยอ่ะมันก็ต้องเขียนเป็นชื่อของโรงงาน ซึ่ง เอ่อ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะคนที่สมมุติว่ามีเกิดปัญหาขึ้นใช่ไหม คนที่เสียหายก็คือโรงงานไง แต่เพราะว่าคนที่มาจ้างอ่ะบางทีชื่อมันไม่ได้อยู่บนสินค้าด้วยซ้ำเขาก็เลยไม่นิยมรับกัน แล้วด้วยธรรมชาติของคนกลุ่มเนี้ยเขาก็พยายามจะลดต้นทุนแบบหลาย ๆ อย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่าแบบค่าจ้างอ่ะมันก็ต้องถูกกด ซึ่งสำหรับโรงงานอ่ะเรารับงานได้แบบ หลายงาน ไม่จำเป็นต้องรับงานนี้งานเดียว เออ ก็ไปทำงานอื่นดีกว่า ที่มันได้กำไรทำไมต้องทำงานที่มันแบบทำแล้วขาดทุนแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยนะ ก็อารมณ์ก็ประมาณเนี้ยทุกคนว่าทำไม เรามีสูตรแล้วมีของแล้ว แต่ไปติดต่อโรงงานแล้วเนี่ยเขารับ รับยากมากเลย ไม่รู้ว่าแบบ ทำไมถึงไม่ทำมันน่าจะง่ายอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ ที่พอที่พูดมานี่ก็คือแบบเป็นเคสจริงเลยนะ ที่ผมเคยเจอ แต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะ ที่แบบทำได้ก็คือ คุณอาจจะต้องเป็นคนรู้จักกับ ผู้ผลิตนะ อย่างเช่นแบบผมมีเพื่อนมีญาติมีพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากทำสินค้าอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ยทำได้นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราจัดหาวัตถุดิบให้เราจัดหาบรรจุภัณฑ์ให้นะครับ แต่เขาอาจจะเอ่อเอากำไรน้อยหน่อย เอาให้สามารถอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็มีความเป็นไปได้ในเคสนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนแปลกหน้าเลย และอยากทำ อะไรลักษณะเนี้ยผมว่าการทำเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ เออ ก็ เล่าให้ฟังแล้วกัน ว่าทำไมการทำลักษณะนี้ที่คิดว่าถูก แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ถูกแล้วก็ไม่ดีด้วย แล้วก็ไม่มีใครอยากรับทำด้วยนะครับ